เสื้อแจ็คเก็ตกันลมที่ฮิตมากที่สุดในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ หลังจากใส่ดูผอมลงทันที 5 กิโลกรัม เมื่อฉันเดินไปตามถนนมีคนชมฉันมากมาย โดยรวมแล้วหรูหราและเป็นผู้หญิง เสื้อกันลมตัวนี้ราคาแพงมากถ้าซื้อในห้างใหญ่ สต็อกก็น้อยขายออนไลน์ราคาคุ้มค่ามาก ผลิตจากผ้าคุณภาพสูงนุ่ม สบาย เข้ารูปพอดีตัวทำให้ดูเพรียวยิ่งขึ้น ใครๆก็ใส่ได้ไม่ว่ารูปร่างไหนอายุเท่าไหร่ เย็บดีมากมีรูปแบบที่ดี พื้นผิวระดับไฮเอนด์และเป็นชั้นๆ ใส่แล้วดูหรูหรามาก ทันสมัยเต็มไปด้วยความรู้สึกระดับไฮเอนด์ มันจะไม่มีวันล้าสมัย เหมาะสำหรับทุกประเภทของร่างกาย สวมใส่ไปบาร์ ปาร์ตี้ เดทวันสำคัญ ถ่ายรูปโพสท่าได้ประทับใจมาก จับคู่ได้ง่ายหรูหราและอ่อนเยาว์ ไม่มีการเสียรูปลอกซีดจางหดตัว เสื้อผ้าญี่ปุ่นและเกาหลีอันดับหนึ่ง ขายได้ 10,000 ในวันเดียว ได้รับรีวิวเชิงบวกระดับ 5 ดาวและซื้อหลายครั้ง ใครชอบเสื้อผ้าผู้หญิงคุณภาพดีต้องลองนี่เลย ปริมาณน้อยในสต็อกจัดส่งโดยตรงจากเคาน์เตอร์ รับประกันคุณภาพโปรโมชั่นแรงๆ ตอนนี้ ราคาขายชั่วโมงสุดท้ายซื้อเลย